สวัสดีครับ นะครับ สวัสดียามเย็นพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับนะวันนี้ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับรุ่นนี้ฮะกำลังร้อนแรงกันพี่กับผู้กูผู้ชนะครับรายการนี้ก็ร่วมสมทบทุนนะฮะอุโบสถนะครับและก็สมทบทุนให้แนวชายแดนนะครับนะรุ่นนี้ครับนะก็มีอีกหลายเกจิคณาจารย์ร่วมพุทธาภิเษกนะฮะอาทิเช่นนะฮะพระอาจารย์ต้อมนะครับนะหลวงปู่มหาธิดาเลยนะครับนี่แล้วก็อีกหลายเกจินะครับน้ำร่วมพุทธาภิเษกหลายวาระนะพี่นะบอกเลยหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าติดตามนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ หลังมี2แบบนะครับหลังปืนใหญ่นะครับแล้วก็หลังอาหนุมานนะครับนะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะฮะสำหรับรายการแรกกันเลยฮะสำหรับ EP นี้นะครับชอบถูกใจทักมาได้เลยนะพี่นะ ID ไลน์และเบอร์นะครับเป็นหมายเลขเดียวกันครับนะ มาเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่1กันเลยครับวันนี้มาเปิดให้พี่นะครับนะ17รายการนะฮะสำหรับ EP เย็นนี้นะครับรายการแรกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินฮะ นี่ฮะ เนื้อมหาชนวนชุบเงินครับนะใครชอบงานแบบเพียวๆนี่ฮะองค์นี้ห้ามพลาดเลยเลขโค้ดเบอร์หมายเลข7นะฮะเอาไป220บาทฮะแบ่งปันให้ถูกๆพี่นะครับไม่ต้องบวกเยอะนะครับนะราคาจองรุ่นนี้ตก300นะพี่นะน้องเปิดให้220นี่คือน้องเปิดถั่วๆนะพี่นะไม่สามารถลดได้แล้วนะครับต่อมารายการที่2ฮะโอ้โห รายการที่2เปิดออกมาครับพี่รายการนี้ฮะเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะ ห่วงเชื่อมครับเนื้อมหาชนวนห่วงเชื่อมครับ นี่ฮะดูหลังครับพี่ ดูหลังเสียก่อนนะครับนะหลังงามๆเลยพี่ชายนะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์มาเลขนะ72หรือเปล่านะครับเลขค้นเบอร์เลข72ป่ะพี่นะฮะ รายการนี้ฮะนี่ฮะเอาไปองค์นี้นะ72นะพี่นะเลขยันทับไปหน่อยนะครับห่วงเชื่อมนะวะรายการนี้ผมขอพิเศษแล้วกันนะขอที่220แล้วกันนะปกติองค์นี้นะผมเห็นว่ามูลอยู่นะ300-400นะพี่นะเอา220แล้วกันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่3รายการที่3นี่ครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาพื้นม่วงลงยาธงชาติเลข code number นี่ครับนี่15นะครับเลข code number 15ครับรายการนี้นะครับเอาไปพี่ชายขอที่220บาทพอพี่นะครับ220บาทพอพี่รายการที่3นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่เป็นรายการที่4ฮะ รายการที่4ครับโอ้โห รายการนี้เนื้อมหาชนวนนะครับ พื้นม่วงนะครับเพ้นธงชาตินะครับเลขโค้ดเบอร์18ครับรวมกันได้9ฮะโอ้โหองค์นี้สวยจริงนะครับรายการนี้ผมขอ400บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่5นี่ครับรายการที่5นี่ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่นี่ฮะ รายการที่5ครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นี่ครับนะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติลงยาแดงครับพี่ เลข code number หมายเลข1หมายเลขแม่ทัพฮะรายการนี้เลขแม่ทัพผมขอ300บาทพอพี่เลขแม่ทัพผมขอ300บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่5นี่ครับโอ้ยสวยจริงเนื้ออัปปาก้าด้วยเลขแม่ทัพด้วยเลข1นะนี่ฮะเอาไปประมูลนะยังไงก็เกินพี่300ครับผมเชื่อได้เลยนะครับเลยแน่นอนนะฮะถ้าพี่ท่านใดนะฮะรู้อยู่นะครับถ้าไปประมูลนะครับเลข1เกินแน่นอน300บาทนะครับเพราะผมรวมจะส่งนะพี่นะก็จะเหลือตกองค์แค่25เองนะครับต่อมาเนื้อเงินหรือเปล่าพี่นะครับรายการที่6เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหไม่ใช่เนื้อเงินฮะรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินนะครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข14ครับนะรายการนี้เอาไปพี่ชุบเงินนะครับขอ250บาทครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับ สงสัยต้องเอามาอีกลังซะมั้งพี่นะครับ <laughs> รายการที่7เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหมางานคลาสสิกฮะรายการนี้รายการที่7เนื้อมหาชนวนเลข code number หมายเลข5ครับ เนื้อมหาชนวนเลข code number หมายเลข5ครับ รายการนี้ครับพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ นี่ฮะเอาไปพี่ชายองค์นี้สวยๆเลยคลาสสิกนะขอ200นะฮะ240บาทพอพี่นะครับ240บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับลงยาเขียวเพ้นนะครับนี่ฮะเลขคนเบอร์51นะครับเนื้อนวะนะเอาไป400นะครับเอาไป400พอพี่นวะองค์นี้นะครับผมให้พิเศษนะครับ400บาทพอพี่รายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่9ฮะนี่ฮะ รายการที่9นี่ครับมาลุยกันต่อพี่ รายการที่9นี่ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมานะครับรายการนี้เป็นเนื้อลมดำนะครับลงยาชมพูลงยาชาติลงยาแผ่นที่ทองฮะด้านหลังลงยาเลขคุณเบอร์หมายเลข6ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้ที่400บาทนะครับรายการที่9นะครับต่อมาครับรายการที่10ครับ รายการที่10เรามาลุยกันต่อครับรายการที่10เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อนวะครับลงยาน้ำเงินเพ้นชุดดำนะครับรายการนี้ลุ้นนะฮะนี่เลขคนเบอร์62รวมกันได้8นะฮะรายการนี้นวะนะผมให้พิเศษนะเอาไป400บาทพอพี่เอาไป400บาทพอพี่รายการที่10นะครับต่อมาครับรายการที่11ฮะ รายการที่11ครับโอ้โหรายการนี้พี่นวะลงยาลายไฟนะครับเลข code number หมายเลข37ครับรายการนี้สวยๆพี่เพ้นแผ่นที่ทองลงยาลายไฟฮะลงยาลายไฟถือว่าสวยมากเลยนะพี่นะ รายการนี้นะครับลงยาลายไฟนะครับขอ450บาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่11นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่12นะครับรายการที่12ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เปิดขึ้นมานะครับรายการที่12เนื้อมหาชนวนมวลสารนะฮะลงยาพื้นเขียวขอบเขียวครับลุ้นบล็อกหลังพญาชิงชัยครับโอ้โหเลข code number ที่5รายการนี้รายการที่12ฮะ ขอ220บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่12ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่23ฮะ รายการ23เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อนวะนี่ครับนี่ เพ้นเต็มสูบเลข code number หมายเลข50นะนวะเอาไป400บาทพอพี่องค์นี้เอาไป400บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่13ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14ขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้สวยๆพี่ชายรายการนี้เป็นเหรียญหล่อ นวะนะฮะนวะโลหะผิวลุ้งทหารสองด้านนี่ฮะโอ้โห masterpiece นะครับ องค์นี้ masterpiece นะครับนวะพิเศษนะครับ นวะพิเศษนะครับเลข code number เลข code number หมายเลข4ตัวเดียวหลักเดียวฮะนวะทหารสองหน้าขอที่500บาท ขอที่500บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่14นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่15นะครับ นี่เปิด18รายการนะครับรายการที่15เปิดขึ้นมาฮะ โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ย รายการนี้เป็นนวะโลหะห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมเงินแท้นะครับหน้ากากชุบน้ำทองคำพี่โอ้โห หน้ากากชุบน้ำทองคำครับพี่เนี่ยฮะ รายการนี้ฮะรายการที่15ครับโอ้โหสวยจริงนะครับ นี่ฮะสวยจริงพี่นะเอาไปพี่ชายนี่ครับ เนี่ยวะนวะนี่นะนวะชุบนะฮะ นี่ด้านหน้าเป็นชุบน้ำทองคำครับนี่ เอาไปองค์นี้นะครับผมขอที่400แล้วกันนะองค์นี้พิเศษให้รายการที่15ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการที่16ฮะ รายการที่16ขออนุญาตเปิดฮะโอ้โห มาอีกหนึ่งองค์ครับรายการนี้มาอีกหนึ่งองค์ครับเหรียญหล่อครับ เนื้อเทดินไทยครับเลขคนเบอร์75ครับ เหรียญหล่อครับเนื้อเทดินไทยครับรายการนี้เอาไป500บาทเหมือนกันพี่ชาย500บาทเหมือนกันครับพี่ชายรายการที่16ฮะนี่ฮะเนื้อเทดินไทยนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่17ฮะ รายการที่17เปิดขึ้นมาพี่ รายการที่17เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยาม่วง เลขคนเบอร์6 20เบอร์29ฮะ รายการนี้รายการที่17ครับเอาไป220บาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่18ฮะ รายการที่18รายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้รายการที่18เปิดขึ้นมาครับพี่ รายการนี้นี่ครับโอ้โหนะฮะ เนื้อมหาชนวนพื้นส้มนะฮะเพ้นธงชาติหน้ากากปอกลูกปืนนะฮะ สวยๆเลยเลยคนเบอร์17ครับรายการนี้เอาไป400บาทพอพี่เอาไป400บาทพอครับพี่ชายนี่ครับนะนี่ฮะสำหรับนี้มีแบ่งปันนะครับ18รายการนะพี่ชายนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณที่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ